สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องณิชา อาจารย์เอ วันนี้มาโลตัสนะครับพ่อแล้วก็แม่แล้วก็ พี่แพทมาโลตัสมาซื้อของกินของใช้ไปดูแม่หน่อยแม่ ลูก ไปอย่าพาเดิน ไป นี่เป็นโซนหมูโซนเนื้อ เดี๋ยวณิชา มองอะไรอ่ะ <laughs> ปิดหน้าปิดตาอย่าดึงลูก อย่าไปดึงมันเนี่ย เดี๋ยวพ่อ อันนี้ให้ ใส่หมวกให้ใหม่
没有大蒜吗？
นี่ ใจหมวกช่วยเลย <laughs> ไปหรอ แม่รอต่อคิวใจ พี่แพทอยู่นี่ มัดจะให้ดึงได้ เดี๋ยวเราไม่คิดเงินนะแป๊บนึง ฮาตาเอ ฮามูน้อยเอ้ย ฮามูน้อยเอ้ย ฮามูน้อยถ่ายปั๊บลูกกับป๊าป๊า ถ่ายลูกกับป๊าป๊าหน่อยเร็ว นี่นี่ใช่ มึงเบิ่งกล้องไหม อยากให้อุ้ม เมื่อขี่รถอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแพทย์ไทยสัน อันไหนลูก นี่อาจารย์เอ๊ะปุ่นน่ะ นิชาเอ้ยไปปุ่นน่ะ ไม่มีอะไรถ่ายรูปกับลูกสาว
จากขนาดไซส์ค่ะ จาก XL นะคะ 5 บาท 400 ค่ะ รวมกันได้เลยนะคะจาก 450 เหลือ 289 บาทนะคะ เหลือ 10 กิโลสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าโปรโมชั่นนาทีทองค่ะเลือกได้เลย
ตาเอ สวัสดีจ้า นิชามาเดินโลตัสค่ะ ก็ จะหาซื้อของใช้นะ ของใช้ ภายใน1 เดือนเราจะมาโลตัสอยู่1 ครั้งนะทุกคนนะ เราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะมาม่าปลากระป๋องอะไรเครื่องปรุงที่จำเป็นต้องใช้ ใน1 เดือนเนาะ1 เดือนเราจะมาแค่ครั้งเดียว พอเดือนใหม่ เราก็จะมาใหม่ อันไหนหมดเราก็จะซื้อมากลับไปเติมที่ห้องเนาะ ก็เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะบางวันเราก็ทำกับข้าวกินเองบางวันเราก็ซื้อกิน สับเปลี่ยนกันไปนะทุกคนนะ ก็ส่วนมากจะ หนักๆก็จะเป็นของลูกนะ พวกนมลูกของใช้ลูกอะไรแบบนี้ครับ มีลูกตัวเล็กก็เนี่ยครับ ค่าใช้จ่ายก็จะสูง กว่าปกตินะ นมเอยอะไรเอยอะไรเงี้ย ไปแม่มาละไปต่อเรา
เป็นโปรโมชั่นนาทีทองค่ะ เปิดทำวันนี้วันเดียวนะคะ เป็นขนาดไซส์26ถึง30ตัวต่อ1กิโลกรัมค่ะไซส์ L กิโลกรัมละ255 XL ค่ะลูกค้าเหลือ289นะคะเลือกได้เลยนะคะหยิบใส่ถุงชั่งน้ำหนักที่แผนกได้เลยค่ะลดราคาพิเศษค่ะ289 บาทหมดแล้วหมดเลยค่ะเลือกได้เลยนะคะเป็นกุ้งสดค่ะไม่ได้แช่แข็งนะคะเป็นกุ้งสดๆใหม่ๆค่ะวันนี้ราคาพิเศษนะคะ
<coughs>
เหลือราคากิโลกรัมละ289 บาทหยิบได้เลยในลำตัวเลือกได้ค่ะเหลือโลละ289ค่ะ
นี่เป็นโซนข้าวนะครับทุกคน โลตัส อยู่ลาดพร้าวนะอยู่ตรงข้ามอยู่ติดกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ ฮะ จำไม่ได้แล้วดิ
แล้วตอนนั้นเธอไปซื้อที่ไหน
มันชื่อข้าวอะไรวะลืมแล้ว
ดูดิทิ้งเฉยเลย
<laughs>
เอาดูจะดูก็ดู เอาขามันลงนี่ก็ได้มันชอบ
อยากลุก
จับเลยลูก
ทรงผม
จับ
อยากลุก สิอุ้มอ่ะ แพทไทย
จักรถเข็นมาเจออีกหางสิไปทายว่าทาย
ตาเอ อยากลุกบ่ลูก ฮะ อยากลุกแหละ อยากให้อุ้มละ ใช่ ไป หอมมะลิเหรอ
<laughs>
ไม่อยากให้หอมนะมือเลย นวดต่ำคนนี้
ไหน ลืมไป
ได้เลยนะคะ30 ตัวต่อ 1 กิโลกรัมค่ะจากกิโลกรัมละ450 บาท
ไม่มีหรอกข้าวหอม
ข้าวนี้ไม่ใช่
ข้าวเสาให้เสาให้
จะให้แม่หน่อย คือดีๆจะใส่แต่ละกล้องอ่ะ ใส่ลุงรามเขาจะไปเบิ้งใส่บ่เป็น <laughs> เขาก็เวียนหัวแหละเขาก็
ว้าย
นี่ เอามาลิ
ใส่
อันเดียวกันเลยเปล่า อยากจับหมูจับก็อยากจับน้ำเอ้าจับสัน อันไหนดีอันไหนดีลูก อันไหนดี อันนี้อันนี้อันไหนดี อันนี้ดี อันไหนดี โอ้สีอุ้มอ่ะเดี๋ยว เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เฮ้ยนิชาบอกเอาตัวนี้ นิชาบอกเอาตัวนี้ เนี่ย เอาอุ้มมาสัน
นั่นเป็นข้าวอะไร
หอมมะลิ
หอมมะลิอะไร
หอมมะลิ อะไรอ่ะ อุบล
อันนี้ก็หอมมะลิเหรอทำไมมันดำๆนี่คะ
ใช่ ไหน
เนี่ยอันนี้หอมมะลิดอกบัว
อะไรเหรอ
ถุงเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่มีราคา
สวัสดีค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้
มันไม่มีราคา
กุ้งสดค่ะ 3XL นะคะราคาพิเศษเหลือกิโลกรัมละ 289 บาทค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
เอาไป
อันนี้
แม่ก่อนเลือกกันได้เลยค่ะกุ้ง CP ค่ะ
กินทอง มิก
รายการพิเศษนะคะจาก 450 บาท
เอาไม่แห้งเลยนะ แน่นๆเลย
อะไรก็เอา
กิโลกรัมละ
ปลากระป๋องมาหยิบ
289 บาทนะคะเลือก
ฮะ
ปลากระป๋องมาหยิบไป
กันก่อนได้เลยนะคะตัวใหญ่คละไซส์เลยค่ะ
ไปไป
โปรโมชั่นนาทีทองนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
ไปเข็นรถมา
ท่านไหนยังไม่ได้เลือกกุ้งวันนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะจากกิโลละ450 บาทเหลือ289 บาทนะคะกับขนาดไซส์ 3XL ค่ะตัวใหญ่คละไซส์นะคะเป็นสินค้าเจ้าดังนะคะซื้อเยอะซื้อน้อยเลือกได้เลยค่ะกิโลกรัมละ289 บาทเลือกได้เลยนะคะ เรียนเชิญได้เลยนะคะกุ้ง CP ค่ะ289 ค่ะราคาเดียวเลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะ30 ตัวต่อ 1 กิโลกรัมจาก450วันนี้เหลือ289 บาทมาใหม่ๆนะคะเป็นกุ้งสดไม่ใช่กุ้งแช่ฟรีซนะคะ เหลือกิโลกรัมละ289 บาทค่ะไปย่างไปอบก็อร่อยนะคะหรือว่าจะไป
ไปเอาดี
ต้มไปลวกก็ได้นะคะ ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ กุ้งสดๆใหม่ๆนะคะ
เอาไหม
ซีรั่มที่จะซื้อไปมันนั่นแหละ
ก็อร่อยดีเนาะแป๊บมันก็จะหวานหวานนะ
ไม่เอาหวานไม่ชอบ
อันนี้เหรอเนี่ย อะไรนะเนี่ย ที่เธอบอกว่าอร่อย
ตัวเนี้ย
อันนี้เลยก็อร่อยมันเข้มชุดการ มาร์กมันจำ
เนาะใช่ ใส่พริกกระเทียมแล้วอร่อย
นี่ไงเอานิชานั่ง
นั่นแหละ
ได้ เอาขามันใส่นี่
ได้เหรอ
ได้
เอ๊ะ
แล้วก็เข็นลูกไป
ได้เครื่องเล่นใหม่ไป
เก็บจับเก็บขามันไม่เก็บหรอก
ใส่หัวกันดี
โอ้สบายเลย
โอ้ยทำ
มันนั่งมาร์กแล้วบริหารแปลกๆเลย
ไป
ไป
ๆนิชา แฮะ
ถ่ายภาพนิ่งนำภาพนิ่งกดสีขาว นี่เลยนิชา
วางลูกตกด้วยนะ
อันนี้คือกดภาพนิ่งแต่ว่ามันถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆแต่ว่าถ่ายภาพไปนำใดอันนี้
อ่า ใช้ ปลากระป๋อง
จับนี่แหละ เออ
อันตาสามารถหัวไม่มีเป็นแพ็คเลย มีแต่เป็นกล่อง ตาอะไรตาไก่
จ๊ะเอ๋
มันมีแต่ยี่ห้อนี้
เอาเถอะอะไรก็เอาเนี่ย
ฮะ
เอาเถอะ
มันไม่เป็นแบบนี้หนูจะไปเอาตรงนู้นมันเป็นสองแถวเยอะไป
ใหญ่ไป
ก็แบบนี้ ใส่แบบนี้ พอแล้วเนาะ ห้าป๋องไป มาม่าไป มาม่า
เอาเขียนไปพอเขียนได้ เบิ่งน้องนี่เด้อเนี่ยมัน ได้หลายอย่างแล้วได้ ข้าวได้ปลากระป๋องเห็นเราจะไปเอา มาม่า มาม่าห้าหลังฉาก <laughs> จะเอามาม่า พอยัง
ฮะ
เส้นใหญ่เหรอยังเส้นใหญ่
นั่นไงเส้นใหญ่ห่อหนึ่งเส้นเล็กห่อหนึ่งพอยัง
เอาวุ้นเส้นนั่นหนึ่งดิ มีวุ้นเส้นไหม เออ เผื่อได้ต้มมัม สุกี้ ไม่มีอะไรมากมีแต่มาม่านี่แหละ นิชาเอ้ยเห็นอย่างเด้อฮะ
อยากกินอะไร
นิชาเอ้ย คืองุนงิดแท้ลูก หืม
ตกนะตกนะ
ไปฉัน
มันอยากได้อะไรกินมั้ง จะเอาก็เอามาเลยเลย
เอาไป เขียนต่อ อื่นยอกน้ำเนี่ยติดหลังจังอยู่ เออเอาเลยนะ อันนี้วิตามินซี วิตามินซี ราคาเท่ากับเซเว่นเลยนะทุกคนนะ เซเว่นก็ขายขวดละ16 บาทเหมือนกัน นิชาเอ้ย
มันแสนมาก
ไป แพ็บได้ยังแพ็บ ให้แพ็บหรือยังซื้อของลูกก่อนของลูกต้องมาก่อน
นี่อะไร
เดี๋ยวเลย
นี่อะไร เป็นน้ำยาล้างกด อุ้มเอาแน่อุ้ม น้ำจานน้ำขวดนมก็ได้นะ
ไปนู่นละนิชากับแฟต เลือก
น้ำขวดนม
มันละเอียดขนาดนั้น ไปเก็บ ใส่ตะกร้า
อ้อมไม่
โอ้อะไรเยอะแยะหมดเลย จะเต็มรถแล้ว ซื้อของในโลตัสแต่ละครั้งก็จะ แพงอยู่นะทุกคนเนาะก็ บางทีก็ 2,000 3,000 นะแล้วแต่ ซื้อเยอะซื้อน้อย นี่ยังไม่ครบเนี่ย ดูนิชาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจ ถ่ายคลิปเนาะ ช่องก็ใกล้จะผ่านละ ขาดแค่ผู้ติดตาม ฝากติดตามกันด้วยนะ ไปดูนิชาต่อไปละ มาหาแฟบทีนี้ แฟบแฟบแฟบ ตัวนี้เฮ้ย
นะ หอมกว่าเหรอ
ไม่ใช่หอมมันถูกกว่า
มันก็อันเดียวกัน
ไม่ใช่คนละอัน นั่นแหละมา
โอ้เนี่ยเราไป
ไป
เดี๋ยวไม่ได้
ซื้อยาด้วย
6-2เดี๋ยวมานี่ก่อน
เดี๋ยวไปซื้อยากัน ณิชาเอ้ย ณิชา ณิชาเอ้ยไอ้ใช่เลย ไอ้ใช่ เราจะไปดูยากันนะ
งานเลี้ยงปกติ
ทีวี ทีวี อันนี้43 นิ้ว 5,000 เอง ถูกจัง อันนี้สแกนจ่ายได้ไหมครับ
อะไรนะ
สแกนจ่ายได้ไหม
ได้หมดเลย
ครับ เอายาไอ เดอะมาฮิว
เดอร์มาฮิล
ครีมครับเดอะมาฮิวครีม เดี๋ยวขออนุญาต สแกนจ่ายกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย